เก็บเอาเห็ดลงไปก่อนเลยจ้ะ แกงเห็ดเฟียง แกงซดน้ำโกโก้ เหลือแต่บวบ ผักอีตู่ก็อยู่พี่ อันนี้ลวกกันเด้อจ้ะ เขาเจ้าดองมา เขาเจ้าดองเกลือมายายกานลวกแล้ว เดี๋ยวยำมันก่อน มันนั่นไป แต่ว่าเพิ่นยังเค็มอยู่ ยังเค็มก็เฮาก็บ่ต้องใส่เค็มแหละ ลวกสองน้ำแล้วเด้ สองเกลอ เห็ดป่ากับเห็ดเพาะเจอกัน เห็ดป่ากับเห็ดบ้านเจอกันมื้อนี้ เห็ดป่ากับเห็ดบ้านเจอกันจ้า ล้างตู้แล้ว บ่แช่แล้ว เอามาเฮ็ดกินเลย บักพริก เม็ดบักพริก เม็ดพริก เม็ดพริก หม้อเดือดกัน ปรุงไปเรื่อยๆ ให้หม้อเดือดปรุงไปเรื่อยๆ <laughs> สวัสดีจ้า ไปกินแกงเห็ดนำกันเด้อ กินแกงเห็ดนำกันเด้อจ้า ไปรอกินแกงเห็ดนำกันจ้า ว่าน้ำบ่หลายก็สิหลายอยู่เด้นี่ บวบอีก เพราะว่าสิแกงคุกคิกคุกคิกคุกคิกแน่ น้ำหลายได้บัดนี้ แกงเห็ดฟาง ผักอีตู่มาใส่ ข้อยคิดสองจิตสองใจอยู่ ข้อยสิตักออกไหว้จักสองถ้วยน้อย แล้วข้อยสิตักออกซะก่อน สองจิตสองใจเด้อ ข้อยตักออกก่อน ข้อยจั่งสิแกง สิใส่ ตักออกก่อน ตักออกก่อนเด้อจ้า นี่ ไว้ถ้าใส่อัน ยายกานสิไหว้ ไหว้แม่ย่านางมื้ออื่น ไหว้รถ 10 ล้อ ตักใส่ถ้วยไว้เพิ่น แบ่งออกแล้วจ้า หม้อใหญ่เฮาก็สิกินจ้ะ ใส่ผักอีตู่แล้ว หอมๆ แกงเฮาก็ใส่ชูรส ใส่ปลาแดกเด้อจ้า บ่ได้ใส่ให้เห็น ใส่ชูรสแล้วก็ใส่ปลาแดก เฮาชิมเบิ่ง แต่ผู้ใดมักหวานก็ใส่น้ำตาลเด้อจ้ะ หวานจักหน่อย ซดหวานชื่นใจ แต่ยายกานบ่ใส่เด้อจ้า แกงอันนี้เฮาบ่ต้องใส่ข้าวเบือก็ได้เด้อจ้า เพราะว่าเฮามีเห็ดเสม็ดอยู่ มันจะเป็นเลือกๆ อยู่เห็ดเสม็ดอะ พอดี สุกแล้วจ้า คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เด้อ หม้อน้อยก็สิตักไว้ถวายมื้ออื่น ยายกานสิไหว้มื้ออื่น ตักไว้แล้ว อุ่นแล้วจั่งสิใส่ผักอีตู่มื้ออื่น ฝาปิดหม้อไว้ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อจ้า ไหว้ที่ตรงนี้แหละสองชุดจ้ะ อันนี้ไหว้ไม่มั่นใจก็เลยไหว้สองชุด ในการฝัน อันนี้ไหว้ธูปดอกเดียวคือไหว้ผีจ้ะ นี่ไหว้ผี นี่เลขธูป นี่ ไหว้รถแม่ย่านางจ้ะ อันนี้ไหว้รถ 10 ล้อแม่ย่านาง เพื่อนๆ จ๋า ตัวหนึ่ง หะ ยังไม่ทันไหม้ แต่ยายกานคิดว่าสี่แหละ 944 944 จ้ะ หัวแหลมๆ กำลังจะขึ้นมา หัวแหลมๆ อันนี้ไหว้รถจ้ะ ไหว้รถ 10 ล้อ ฝันเกี่ยว ฝันเห็น ก็เลยได้ไหว้จ้า ฝันเกี่ยว ดูเอาเองเด้อ เลขธูปเลขทั้งสองธูป อันนี้ฝัน มันเป็นคร่าวๆ เหมือนฝันเห็นผี หรือมองไปอีกทีนึงก็เหมือนนั่งอยู่บนรถตรงนี้จ้ะ เขานั่งอยู่ตรงนี้ ตรงกลาง ตรงท้ายรถ 10 ล้อยายกานนี่ นี่ นั่งอยู่ตรงนี้แหละ ยายกานก็มาถวายตรงนี้ ฝันเห็นอยู่ตรงนี้จ้ะ อันนี้ธูปดอกเดียวเด้อ ธูปดอกเดียวคือไหว้ผีจ้ะ ดูดีๆ เด้อ ธูปดอกเดียวคือไหว้ผี นี่เก้าดอกไหว้รถ 10 ล้อ รถ 10 ล้อนี่ เลขหักไปแล้วครึ่งหนึ่ง เดี๋ยวจะเอาไฟแช็กมาจุด เอาไฟแช็กมาจุดแล้วจ้า ที่ว่าหักไปเนี่ย นึกว่าสี่ ไม่ใช่จ้ะ มันเป็นหนึ่ง 941 จ้ะ 941 เลขอันนี้เป็นเลขธูปไหว้แม่ย่านางนะเพื่อนๆ นี่เลขธูปไหว้ผีนี่ อันนี้ไหว้ผี อันนี้เลขไหว้ผี ยายกานฝันเกี่ยว อันนี้รถไหว้รถแม่ย่านางจ้า ดูดีๆ เด้อเพื่อนๆ